ยามาฮ่ากับมาเวริก วินยาเลสนั้นจะมีการแยกทางนะครับหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือข้อตกลงเดิมนะครับข้อตกลงแรกแต่มันก็เกิดดราม่านะครับใน Red Bull Ring race ที่หนึ่งนะครับอย่างที่เราทราบกันแล้วก็ก่อนแข่งขัน Red Bull Ring race ที่สองนะครับก็มีดราม่าเกิดขึ้นนะครับว่ามีการถอดถอนชื่อของมาเวริก วินยาเลสในการลงทำการแข่งขันครับกับรายการ MotoGP ที่สนาม Red Bull Ring นะครับ race ที่สองและณตอนนั้นนะครับมาเวริก วินยาเลสก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองครับว่าจะถูกดองสัญญาเก็บไว้นะครับจนถึงสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกับข่าวที่ออกมาตอนแรกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะโดนไล่ออกจากยามาฮ่าโดยมีผลทันทีเลยหรือไม่นะครับตอนนั้นกระแสข่าวก็ค่อนข้างที่จะยังคลุมเครืออยู่นะครับยังไม่ชัดเจนและไม่กี่วันต่อมานะครับทางเอพิเลียนั้นก็ได้ประกาศดีลกับมาเวริก วินยาเลสนะครับว่าจะดึงตัวมาเวริก วินยาเลสนั้นไปร่วมทัพนะครับในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ซึ่งก็มี teammate ครับเป็นอเล็กซิส เอสปาโกรนะครับซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เคยเป็น teammate กันอยู่แล้วครับสมัยตั้งแต่อยู่ซูซูกินะครับกับการ comeback กลับมาของซูซูกิใน MotoGP ยุค modern นี้นะครับและล่าสุดนะครับประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะครับทางยามาฮ่าญี่ปุ่นครับกับทางยามาฮ่าสเปนครับก็ได้ประชุมหารือกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยผลของการประชุมนั้นก็คือทางยามาฮ่าและมาเวริก บินยาเลสนะครับจะเป็นอิสระซึ่งกันและกันนะครับนั่นก็หมายความว่าทางยามาฮ่านั้นได้ปลดมาเวริก บินยาเลสนะครับออกจากการเป็นนักบิดของยามาฮ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับหรือว่าไล่ออกนั่นเองและบอสใหญ่นะครับอย่างลินจาวิส ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับเขาบอกว่าในการแข่งขันที่เอเซนกลางปรีนะครับก็มาเวริก บินยาเลสและยามาฮ่านะครับได้ตัดสินใจร่วมกันนะครับที่จะยุติข้อสัญญานะครับหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและทางยามาฮ่านะครับก็ยังให้คำมั่นสัญญากับมาเวริก บินยาเลสนะครับว่าจะสนับสนุนมาเวริก บินยาเลสครับในเรื่องของทีมงานแล้วก็เรื่องของรถ part ชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่จะมีการอัปเดตกับครึ่งหลังของซีซั่นนะครับอย่างเต็มที่เหมือนกับที่ฟาบิโอ กวาตาโรนั้นจะได้ก็จะได้เช่นกันเลยและน่าเสียดายนะครับกับการแข่งขันที่ Red Bull Ring race ที่หนึ่งนะครับหรือว่าสตีเรียนกลางปรีนะครับโดยเฉพาะในการแข่งขันเนี่ยมันจบลงไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับและด้วยเหตุนี้เองนะครับทางยามาฮ่ากับมาเวริก บินยาเลสนั้นได้ตัดสินใจร่วมกันอย่างละเอียดและถี่ถ้วนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและผลการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายนะครับที่มีการตัดสินใจอย่างละเอียดและถี่ถ้วนนั้นออกมาเป็นผลว่าทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งทางยามาฮ่าและมาเวริก วินยาเลสนะครับจะยุติการร่วมงานกันโดยมีผลทันทีนะครับตั้งแต่บ่ายสี่โมงที่ผ่านมานะครับก็ตัดสินใจเสร็จก็ตัดสินใจประกาศข่าวอย่างเป็นทางการเลยนะครับในส่วนของมาเวริก วินยาเลสเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นกันครับเขาบอกว่าเขาอยากจะขอบคุณยามาฮ่านะครับจากใจจริงๆที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับฝ่ายหนึ่งและยามาฮ่าเองก็ยังคงรักษาความทรงจำที่ดีนะครับและซาบซึ้งที่ได้ร่วมงานกันมาตลอดสี่ปีครึ่งนะครับเขานะครับที่ผ่านมาที่มีร่วมกันมาเวริก บินยาเลสนะครับพายามาฮ่านั้นคว้าชัยชนะมาได้ทั้งแปดครั้งนะครับแล้วก็มีทั้งหมดยี่สิบสี่โพเดียมนะครับกับสี่ปีครึ่งของเขายามาฮ่ากับทีมนะครับขออวยพรให้มาเวริก บินยาเลสนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับในอนาคตของมาเวริก บินยาเลสมาเวริก บินยาเลสนะครับยังกล่าวให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่มีการตัดสินใจร่วมกันนะครับระหว่างมาเวริก บินยาเลสกับยามาฮ่านะครับที่สนามเอเซนกลางปรีนะครับของการตัดสินใจณตอนนั้นก็คือจะแยกทางกันนะครับหลังจบซีซั่น สอง พันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามนะครับกับการแข่งขันที่สตีเรียนกรังปรีนะครับหรือว่า Red Bull Ring Race ที่สองนั้นการแข่งขันนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามที่ทั้งสองฝ่ายนั้นหวังเอาไว้นะครับและน่าเสียดายที่การแข่งขันนั้นมันจบลงแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยก็หลังจากนี้นะครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนั้นพิจารณากันอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เห็นพ้องด้วยกันนะครับว่าเป็นการดีที่สุดแล้วนะครับที่จะยุติความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่ายนะครับโดยมีผลทันที มาวริกวินยาเลสเองก็รู้สึกที่จะขอบคุณยามาฮ่านะครับอย่างสุดซึ้งสำหรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของเขานะครับในสี่ปีครึ่งที่ผ่านมามาวริกบินยาเลสเองนะครับก็ยังจะขอบคุณนะครับที่สนับสนุนเขามานะครับกับกับตลอดระยะเวลามานะครับสี่ปีครึ่งครับที่เดินร่วมทางมากันกับยามาฮ่าเพราะจะมองย้อนกลับไปนะครับด้วยความภาคภูมิใจของมาวริกบินยาเลสนะครับกับผลงานที่ทำร่วมกันมานะครับมาวริกบินยาเลสนะครับก็จะให้ความเคารพนะครับกับการตัดสินใจของยามาฮ่าแล้วก็ขออวยพรให้ยามาฮ่าเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเส้นทางที่ทางยามาฮ่านั้นได้เลือกนะครับในการทำงานนะครับสิ่งที่ควรจะมีที่สุดเลยนั่นก็คือความเป็นทีมเวิร์กนะครับที่เรียกว่าความสามัคคีนะครับหากมีอุปสรรคนะครับหรือว่าขวากหนามมากมายปานใดนะครับที่เข้ามาหากเรามีทีมเวิร์กที่ดีนะครับความสามัคคีที่ดีเราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ด้วยกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทางยามาฮ่าและกับมาวริกบินยาเลสนั้นก็พยายามที่จะจูนเข้าหากันแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ไหวจริงๆนะครับทั้งสองฝ่ายนั้นก็คิดแล้วนะครับว่าจะต้องปล่อยมือกันและกันนะครับและในตอนสุดท้ายนี้นะครับทั้งสองฝ่ายก็ยังจบกันด้วยดีนะครับโดยทั้งสองฝากฝั่งนั้นก็ยังออกมาให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็อวยพรให้กันและกันโชคดีนะครับกับเส้นทางที่ทั้งคู่นั้นเลือกครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับจากช่องของผม หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งครับก่อนออกจากบ้านขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ